เฮ้ยสีเขียวโอ้ สีชมพูตายเราเพิ่งผ่านเขามา เจอใครหรือเปล่าน่ะ นอกจากว่าจะเป็น เดี๋ยวนะคนนี้ด้วย ฮะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเรา storage เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงไหนนะ เราอยู่ห้องอะไรเราอยู่ห้อง weapon สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Among Us เหมือนเดิมนะครับเย้ ซึ่งวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในโหมดฆาตกร3คนนะครับซึ่งก็ ไม่อย่าเพิ่งคิดไปว่ามันคือ map Hide and Seek ซึ่งก็เพราะว่าเราก็ทำมาเยอะแล้วมา รอบนี้เราจะได้เป็นไหม Crewmate และ crewmate ไม่เคยจบสักทีกับคำว่า crewmate และ crewmate คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีโชคเกี่ยวกับการแบบ เป็นฆาตกรอะไรอย่างนี้เลย สังเกตได้เลย Hide and Seek ก็คือไม่เคยได้เป็น ขนาดหมดปกติ3คน <laughs> ยังไม่ได้เป็น โอ้โห เขาบอกว่าเขาเห็นสีขาวมุดท่อ สีขาวมุดท่ออาจจะเป็น engineer นะ engineer ก็คือวิศวกรนะครับ เห็นไหม engineer มุดท่อได้อ๋อรู้แล้วทำไม เลเวล1เลเวล1 <laughs> อย่าเพิ่งโหวตเขาดิเขาอาจจะไม่รู้เขาถามว่า มีวิศวกรเนี่ยเหรอ เขาไม่รู้ อย่าโหวตอย่าโหวตอย่าโหวต pink skip ก่อน skip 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 ไม่ทัน อุ้ยเกือบไปแล้วนะ pink เกือบไปแล้วหนึ่งในพวกนี้ต้องเป็นฆาตกรแน่นอน ขาวเขียว น้ำตาลฟ้าสักคนหนึ่ง เขาเขียวน้ำตาลฟ้าโอ้โหฆาตกรเหลือ3ไป quest ตรงนี้เราเสร็จแล้ว มีลูกศรให้เราไปทำ quest อยู่บนนู่นเฮ้อโอเคโอเค เฮ้ยแสดงว่าถ้าเกิดว่า มีฆาตกร3แล้วมีวิศวะ เดี๋ยว นึกว่ามาฆ่า ถ้ามีฆาตกร นึกว่าไฟปิด ถ้าเกิดว่ามี เฮ้ยสีเขียวโอ้ สีชมพูตายเราเพิ่งผ่านเขามา เจอใครหรือเปล่าน่ะ นอกจากว่าจะเป็น เดี๋ยวนะคนนี้ด้วย ฮะ ไม่ใช่เขาบอกว่าเรา storage เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเราอยู่ตรงไหนนะ เราอยู่ห้องอะไรเราอยู่ห้อง weapon อ้าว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  อ้าวอ้าว เขาโบยเราแล้ว ไม่ใช่ เราไม่ได้มาจาก storage I'm coming from shield อะไรนะ ห้องชิล ไม่ใช่ ไม่ใช่ โหวตเขาไปก่อน เฮ้ย อยู่ดีๆก็โบยเรา self report แน่นอน self report self report แน่นอนเขาเป็น เฮ้ย อยู่ดีๆโดนโบยแล้วโดนโหวตเลย แล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเลย ทีนี้แหละสีฟ้าน่าจะโดนแน่ โอ้โห ชั่ว ชั่วชั่วเลย ไหนดูซิเรามี quest อะไรอีกไหมโอเค cafeteria โอ้โห storage ด้วย โอ้โห quest อย่างเยอะ cafeteria ก่อนละกัน น่าจะเป็น quest ดาวน์โหลด โอเคมา เรากลับไปที่เมื่อกี้ละกัน คือเมื่อกี้ ไหนๆเราก็เป็นวิญญาณแหละ เมื่อกี้ ผมอยู่นี่ เดินมาอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็แป๊บทำ quest ก่อน เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม เสร็จแล้วประตูก็ปิด แล้วเขียวก็ยืนตรงนี้กำลังจะไล่เรา แล้วก็วิ่งลงมา เสร็จแล้วก็มีคนกด report เลย แล้วเขาก็โวยเราเลย แล้วเราก็ ตุยโดนโหวตออกเลย เฮ้อมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ฆาตกรตอนนี้ sabotage แล้ว อยู่ไหน quest อ้าวเหลือห้อง navigation เฮ้ย คนนี้ตายแสดงว่าคนนี้ก็ไม่ใช่เขาอาจจะแบบเห็นเราจริงๆ หรือเปล่า เป็นไปได้อยู่ สรุปใครเนี่ย โอ้ยแล้วฆาตกรเหลือกี่คนอะสองหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะมีฆาตกรตายแล้วแหละ เพราะว่ามันเหลือห้าคน ถ้าฆาตกรเหลือสามเป็นไปไม่ได้แล้ว โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น เขาบอก white แล้วก็ banana safe ก็คือสีขาวกับสี ก็คืออันเนี้ยมั้ง safe ก็แสดงว่าก็สามคนเนี้ยสักคนหนึ่งแล้วคนไหนบอก ก็สีชมพู ก็แสดงว่าสองคนนี้ <laughs> สองคนนี้เป็น มั้งนะ ถ้าเกิดว่าคนนี้พูดความจริง โอเคฆ่าหมดทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ไม่มีใครโดนโหวตออกครับ โอ้ นี่ไงสอง imposter เราเหลือ quest สุดท้ายที่ห้อง navigation ไป โอ้ quest นี้สบายๆ แล้วก็แค่เอาจรวด ขึ้น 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 อือ อ้าว นี่ไงสองคนนี้เป็นปะโถ โอ้โห เฮ้ย ฆาตกรฆาตกรฆาตกร เฮ้ย engineer โอเค ใช้ท่อได้ใช้ท่อได้โอเคไปไป quest มีไหมโอเคมีแน่นอนใครที่ไม่เคยทำ เริ่มแรกมา engineer ก็มุดท่อเลยเนาะ โอเค ใครไม่ต้องทำ quest นี้แสดงว่าเป็นฆาตกรนะ ถูกปะเพราะว่า common te เอ้ย common ten common task ก็คือ quest แบบที่ทุกคนจะต้องมีฉะนั้นถ้าใครไม่ทำแสดงว่าฆาตกร เอ้าคนเจอเลยเหรอ เราจะต้องบอกเขาก่อนว่าเราเป็น engineer เนาะ อ๋อเขาบอกว่า สีแดง เปลี่ยนร่าง สีแดงเปลี่ยนร่าง โอเคสีแดงเปลี่ยนร่างเรียบร้อยเลย ยกเว้นถ้าเกิดว่าเขาอาจจะไม่ใช่นะ เราต้องบอกเขานะว่าเราเป็น engineer อีกครั้งหนึ่งไหมเออช่างมัน <laughs> สีแดงออกไปเลย เอ้า แสดงว่ามีคนแปลงร่างเป็นเขาก็ได้ โอ้โหเสียคนแบบ เสียทรัพยากรคนไปแป๊บเดียวเอง ห้องไฟห้องแห่งอันตรายซึ่งเราจะต้อง ตืด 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 เจอคนนี้ฆาตกรตาที่แล้วหรือเปล่าขอบคุณทอดนะครับ อันนี้ผมเป็น engineer นะครับพี่ ผมเป็น engineer นะครับ อย่าเพิ่งไปกดดิครับผมเป็น engineer ครับ เขาเห็นละมุดแน่นอน เตรียมพิมพ์ไว้ก่อนเลย อ๋อ Rose Q Rose คือสีไหน Rose สีนี้ปะ ใช่ไหมน่าจะใช่ ไม่รู้ ไม่รู้ เออโหวตเขาไปก่อนนั่นแหละ โอเค เรียบร้อย ถ้าไม่ใช่ขึ้นมา โอเคเยี่ยมเยี่ยมโอเคถูกแล้วแสดงว่าสีขาวไม่ใช่ สีขาวพยายามจะฝ่าฟันสู้พวกเราไม่ใช่สู้พวกเรา สู้กับพวกเรา ให้เราชนะกับฆาตกร3ให้ได้ ไป โอเคสวัสดีครับมีคนดูกล้องวงจรปิดอยู่ด้วย ต่อสายไฟสวัสดีครับขอเต้นหน้ากล้องนะครับขอบคุณครับขอบคุณเขาทำไม โอเค เรามี ห้อง navigation ลง เฮ้ย จะทำ quest มันไม่เอื้ออำนวยให้เราทำ ก็เลยขึ้นครับ ทำ engineer ไปก่อนนะครับ อ๋อ คนนี้ตายเหรอ เห็นไหมเนี่ย แว่นเขาหลุด <laughs> นั่นไง แว่นเขาหลุด อันนี้มันห่าง เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเจอ คนนี้ เขาเพิ่งเจอ อ๋อ อ๋อ เขาเป็น shapeshift ก็คือเป็นเหมือนแบบแปลงร่างได้ shapeshift I think เขาสงสัยคนนี้เหรอ เราจะยังโหวตไม่ได้ เราต้อง skip ไปก่อน เขาบอกเหมือนกัน อุ้ย สองคนนี้ก็อาจจะแบบเป็นฆาตกรด้วยกันหรือเปล่า โอเค ไม่มีใครโดนโหวตออก 10 นาที แล้วที่อ่านมา โอ้เดี๋ยว quest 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 โอ้โห ซ่อนหนึ่งมุม ละกัน เฮ้ย เฮ้ย มี sabotage เราต้องวิ่งไปแก้ อย่าฆ่านะ คนนี้ อีกแล้วเหรอ โอ้โห โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอ้โห ว่ารอบนี้ก็คือไม่ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว แล้วก็แพ้2ตาเลย แค่ไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ